มาค่ะเรื่องใหญ่ของวันนี้เลยนะคะ จริงๆ เมื่อวานนี้เรารายงานท่านผู้ชมไปแล้วค่ะ ว่าคณะกรรมการธุรกรรมของปปง.มีมติยึดและอายัด ทั้งหมดเนี่ยเมื่อวานที่บอกมาคือ 4 เครือข่ายนะคะ แต่ใหญ่จริง ๆ แล้ววันนี้ต้องมีการแถลงท่านนายกมาด้วย คือเครือข่ายของยิมเลียก แล้วพันไปถึงเบนสมิธเฉพาะเครือข่ายนี้ยึดไปหมื่นล้าน วันนี้ท่านนายกไปเนี่ยค่ะ ไปเป็นประธานในการแถลง แล้วท่านก็มาเดินดูรถของกลางบรรดาทรัพย์สินต่างๆ ที่ยึดอายัดนี่ เฟอร์รารี่คันหนึ่ง30 ล้านนะคะ 296 GTS เฟอร์รารี่อีกคันหนึ่ง24 ล้าน 488 GTB นี่ค่ะจังหวะนี้ มีรถ Porsche Cayenne อีก มีรถอีกหลายคันนะคะ จริงๆ มีเรือยอชต์ด้วยนะ เรือยอชต์1ลำ800 ล้าน แต่แน่นอนว่าไม่ได้เอามาที่หน้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ เรือยอชต์อีก800 ล้าน แล้วก็มีพวกบัญชีต่างๆ หุ้นต่างๆ นี่ค่ะท่านผู้ชมไม่ลืมนะคะว่าชื่อของยิมเลียก ชื่อของเบนสมิธเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาที่มีการกล่าวถึงกันมาตลอดเนี่ยมันก็มีคนที่ถูกพาดพิง นั่นก็คืออดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรัฐบาลของคุณอนุทินนี่แหละ คุณวรภัคธัญญาวงศ์เจ้าตัวเนี่ยออกมาแถลงแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องเลย รู้จักสองคนนั้นจริง แต่รู้จักในฐานะเพื่อนผู้ปกครองเพราะลูกเรียนโรงเรียนเดียวกันบ้าง หรือว่ามี อย่างยิมเลียกก็มาขอคำแนะนำเพราะว่าคุณวรภัคนี่แกคร่ำหวอดในแวดวงการเงิน แต่ที่สุดตัดสินใจลาออก วันนั้นบอกว่าผมตัดสินใจเอง แต่ต่อมาคุณอนุทินมาบอกค่ะว่าคุณอนุทินนี่แหละเป็นคนบอกให้คุณวรภัค ลาออก วันนี้ นำแถลงกันหลายหน่วยงานมากันนะคะ หลักๆก็ปปง.ท่านนายกมาเป็นประธานแบบนี้นี่เรื่องใหญ่จริงๆท่านผู้ชมก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะคะพฤติการการกระทำความผิดนี่เรือยอชต์นี่แหละค่ะ800 ล้าน ไปดูเนื้อหาการแถลงเลยก็ได้นะคะท่านนายกนั่งกลางแบบนี้นะคะคุณอนุทินชาญวีรกูล มีคุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีดีมีรัฐมนตรียุติธรรมพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรแล้วก็อีกหลากหลายหน่วยงานนะคะ เริ่มต้นโดยรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีโสพลสารพัฒน์ค่ะก็เล่าที่มาที่ไปของปฏิบัติการนะคะว่าเกิดจากการรับแจ้งของประชาชนผู้เสียหายอะค่ะเขาแจ้งเข้าไปกันมากมายเลยนะคะอย่างปี 64 มีผู้เสียหายประมาณ700 รายค่ะที่แจ้งเข้าไปในระบบไทยโพลิสออนไลน์700 รายถูกฉ้อโกงออนไลน์ต่างๆนานาวิธีการหลอกก็อย่างที่เราเคยได้ยินกันน่ะคือเครือข่ายยิมเลียกเนี่ย หลอกประชาชนหลากหลายรูปแบบจริงๆท่านผู้ชมคะหลอกซื้อสินค้าหลอกเล่นพนันหลอกทำภารกิจหลอกทำงานหลอกกู้ยืมเงินเปิดแอปหลอกกู้เงินเต็มไปหมดเลยอะค่ะแต่สุดท้ายไม่ว่าจะหลอกแบบไหนก็ตาม จากการเก็บข้อมูลเส้นเงินของตำรวจ พบว่ามันจะมีบัญชีม้าแหละแน่นอน คือจากบัญชีผู้เสียหายโอนเข้าไปบัญชีม้าแถว 1 แถว 2 แถว 3 แถว 4 แถว 5 สุดท้ายแล้วปลายทาง ถึงบัญชีที่ยิมเลียกเป็นเจ้าของ คือถึงขั้นว่ายิมเลียกมาเปิดบัญชีในเมืองไทยนะท่านผู้ชมเป็นชื่อยิมเลียก แล้วบางบัญชีก็เป็นชื่อยิมเลียกกับภรรยาคนไทยก็คือวิริญญา ที่สุดพยานหลักฐานมันก็ชัดเจนนะคะ ยอดความเสียหายประมาณ 3,000 ล้านบาท ตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายจับจนนำไปสู่ปฏิบัติการนะคะ คือออกหมายจับได้ทั้งหมด 42 คน แต่จับได้เนี่ยจากการไปตรวจค้นทั้งหมด 50 เป้าหมายใน 22 จังหวัด จับได้ 29 ยังหลบหนีอีก 13 คนค่ะ ในจำนวนที่หลบหนีก็แน่นอนค่ะ มียิมเลียกด้วย มีภรรยาชาวไทย แล้วก็ยังมีม้าหนึ่งคนที่เป็นคนกัมพูชาด้วยนะคะ แต่ในหมายจับไม่มีเบนสมิธนะคะ ไม่มีเบนสมิธ แต่เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังต่อไปนะคะ มีข้อมูลของทางตำรวจปอสที่บอกเลยว่า ยิมเลียกไปเกี่ยวพันกับเบนสมิธยังไง เขามองว่าสองคนนี้คือแกนกลางขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินี้เลยอะแต่เบื้องต้นในหมายจับยังไม่มีเบนสมิธ แล้วก็ยึดทรัพย์สินได้ ตกลงแล้วเนี่ยไม่ใช่ 9,000 กว่าล้านค่ะพี่ไก่
ครับ
10,157 ล้านบาท
มีบัญชีของผู้เสียหายเนี่ยที่โอนไปยังบัญชีม้าในแต่ละทอดนะครับที่สำคัญคือในแถวที่ 5 จากนั้นเนี่ยเราพบว่ามีบัญชีอยู่ 2 บัญชีนะครับบัญชีแรกเป็นบัญชีของแบงก์กรุงเทพนะครับส่วนบัญชีที่2เป็นบัญชีของกสิกรไทยหรือ K-Bank นะครับในส่วนนี้ของแบงก์กรุงเทพเนี่ยมียอดธุรกรรมประมาณ 3,000 กว่าประมาณ 3,000 ล้านนะครับที่เกิดจากการโอนนะครับประมาณ 300 กว่าครั้งเนี่ยนะครับเกิดจากการฉ้อโกงออนไลน์ผ่านไปยังบัญชีม้าจนกระทั่งปลายทางไปยังบัญชีของคุณยิมเลียกนะครับหรือชื่อภาษาไทยก็คือนายและยิมนะครับในส่วนนี้นะครับและอีกบัญชีหนึ่งที่เป็นบัญชีของ K-Bank นะครับประมาณ 154 ล้านนะครับที่โอนต่อไปยังบัญชีม้าแถว 1 2 3 4 และ 5 ผู้รับผลประโยชน์ในขั้นตอนสุดท้ายก็คือบัญชีของคุณยิมเลียกนะครับคือเรามีการออกหมายจับทั้งสิ้นเนี่ย42 คนนะครับในจำนวนนี้มีหมายจับที่สำคัญ 2 คนก็คือคุณยิมเลียกนะครับแล้วก็ภรรยานะครับคุณวิรัญญานะครับตรงนี้ผู้ต้องหาเนี่ยจาก 42 รายเนี่ยเราจับกุมได้ทั้งหมด 29 รายนะครับคงหลบหนีเนี่ยอีก13 รายที่ยังหลบหนีอยู่ในจำนวนนี้ใน 13 รายเนี่ยมีผู้ต้องหา 3 รายที่ยังหลบหนีอยู่นอกประเทศก็คือคุณยิมเลียกและภรรยาและก็ม้าอีก1คนที่เป็นคนกัมพูชานะครับในส่วนนี้นะครับ
ส่วนทางเลขาธิการปปงคุณเทพสุบวรโชติดาราค่ะ ก็บอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคือคดีนี้นะคะ ถ้าไปดูใน มติของคณะกรรมการธุรกรรมของปปง.เมื่อวานนี้เนี่ยจะเป็นคดีที่ตั้งต้นจากนางสาวแตงไทย คือแตงไทยเนี่ยก็สรุปกันว่ามันก็คือเป็นเขาเรียกอะไรก็เหมือนเป็นม้านั่นแหละค่ะเป็นคนไทยนะคะได้รับมอบอำนาจในการดำเนินการมีอำนาจในการทำธุรกรรมฝากถอนเงินในธนาคารแล้วในปี 60 ถึง 65 มีการทำธุรกรรมก็คือรับโอนเงินที่ได้จากการกระทำความผิดเข้าสู่บัญชีกลุ่มของยิมเลียกภรรยาและเบนสมิธ แล้วมีพฤติกรรมต่อจากนั้นอีกก็คือว่ากลุ่มบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยมีการตั้งบริษัทขึ้นมาบังหน้าแล้วเอาบริษัทเหล่านี้ไปถือครองทรัพย์สินต่างๆนานา ที่ดินห้องชุดหลักทรัพย์หุ้นเรือยอชต์รถหรู หุ้นเนี่ยตอนแรกท่านไม่ได้บอกรายละเอียด นักข่าวถาม ท่านเลขาธิการปปง.ก็ยอมรับว่าหุ้นที่อายัดไว้คือหุ้นของบริษัทบางจากค่ะแต่ท่านก็ออกตัวให้เลยบอกว่าแต่ขอเน้นนะมันคนละส่วนกันนะที่เรายึดเพราะตรวจสอบแล้วว่าหุ้นนี้เป็นทรัพย์ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดหุ้นที่ยึดณวันที่ 28 พฤศจิกายนมูลค่าประมาณ 6,000 ล้านบาทแต่ณวันนี้วันที่แถลงเนี่ยหุ้นขึ้นไปแล้วแปลว่ามูลค่ามันมากกว่านั้นไปแล้วค่ะ
พอจะระบุได้ไหมครับว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่เกี่ยวข้องครับ
อนุญาตว่ามีหลายตัวนะครับ แต่ตัวที่ใหญ่แล้วเราอายัดไว้ก็คือ ยึดไว้ก็คือหุ้นของบริษัทบางจาก แต่ผมขออนุญาตเรียนว่ามันคนละส่วนกันเลย คือเรายึดโดยเพราะเราตรวจสอบแล้วเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ปปง.ตรวจสอบ หุ้นพวกนี้เราก็ยึดไว้ นะครับ กรอบกำหนดของคณะกรรมการธุรกรรมก็คือ 90 วัน นะฮะเขามีสิทธิพิสูจน์ได้ไหมมีสิทธิ์นะครับ ภายใน 30 วัน นะครับ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่ทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะครับ นี่ก็เป็นอำนาจของธุรกรรมที่อาจจะเพิกถอนต่อไป แต่ผมขออนุญาตว่าในการดำเนินการของปปง.เนี่ย เราใช้ความรอบคอบระมัดระวังนะครับ เราพิจารณาอย่างถ่องแท้แล้ว นะครับ จึงเสนอคณะกรรมการธุรกรรมแล้วมีมติเมื่อวานนี้ครับ
ท่านพอจะบอกจำนวนได้ไหมครับที่เราอายัดไว้ครับ
มูลค่าหุ้นณตอนนี้นะครับ รวมมูลค่าประมาณ 6,000 ล้านนะครับ แต่ท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับ ณวันที่ 28 พฤศจิกายน ณ วันนี้หุ้นขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมูลค่ามันจะเปลี่ยนไปครับท่านครับ
มีคำถามจากนักข่าวอีกนะคะว่านางสาวแตงไทยเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับพวกการลักลอบขนของหนีภาษีศุลกากรไหมท่านเลขาปปง.ก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบแต่ยืนยันว่าจะขยายผลในทุกมิติอีกหนึ่งคำถามสำคัญก็คือท่านก่อนหน้าที่จะมาเป็นทางปปง.แถลงเนี่ยอย่างตำรวจก็จะบอกว่ามีธุรกรรมเชื่อมโยงไปถึงเบนสมิธแต่สุดท้ายไม่ได้ออกหมายจับคำถามนี้ก็ถูกส่งมาถึงเลขาปปง.นะคะท่านตอบว่าก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าธุรกรรมทางการเงินตั้งต้นมาตั้งแต่นางสาวแตงไทยเนี่ยแล้วก็ไล่ไปยิมเลียกไล่ต่อไปเนี่ยค่ะต้องดูว่าถ้าเชื่อมโยงไปถึงใครก็ต้องตรวจสอบไปได้ในทุกด้านทุกมิติแปลได้อีกทีว่าถ้าหากว่า เส้นเงินจากแตงไทยมายิมเลียกแล้วไปสมมติไปถึงเบนสมิธ อันนั้นน่ะถึงจะมีการขยายผลแล้วน่าอาจจะนำไปสู่การออกหมายจับแต่ณวันนี้ ยังไม่ได้มีการออกหมายจับนะคะ นอกจากนี้ในส่วนของปปงเนี่ยก็ยังแถลงเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าจริงๆแล้ว นอกจากรายคดีนางสาวแตงไทยที่พันไปยิมเลียกพันไปเบนสมิธแล้วเนี่ยยังมีการอายัดเครือข่ายอื่นๆด้วยซึ่งก็เป็นชื่อที่เราคุ้นเหมือนกันนะคะเอาไปดูนะคะมีเฉินจื้อก็ยึดไป373ล้านบาทก๊กอานก็ยึดไปประมาณ467ล้านบาทนะคะแล้วก็อีกเคสหนึ่งจะเป็นนายเอื้ออังกูลกับพวกยึดไป46ล้านบาทนะคะแต่อย่างที่บอกว่าใหญ่ที่สุดก็คือเคสนี้นี่แหละแตงไทยที่พันไปยิมเลียกและเบนสมิธทีนี้คำพูดถึงเบนสมิธนี่นะคะท่านผู้ชมจริงๆวันนี้มันมีเท่านี้เลยในการแถลงแต่ปรากฏว่าทางตำรวจเนี่ยเขาส่งข้อมูลมาให้ผู้สื่อข่าวเพิ่มเติมนะคะ ตูนอ่านตามที่ตำรวจบอกเลยนะคะเขาบอกว่าในการสืบสวนพบความเชื่อมโยงทางธุรกิจระหว่างยิมเลียกกับเบนสมิธ ทั้งคู่มีบริษัทในไทยตั้งอยู่ที่เดียวกัน มีการถือหุ้นไขว้ระหว่างภรรยาของทั้งสองฝ่ายก็คือระหว่างภรรยาของยิมเลียกกับภรรยาของเบนสมิธ โดยเฉพาะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจการบินส่วนตัวซึ่งเป็นรูปแบบธุรกิจที่ถูกใช้ในการอำพรางเส้นทางการเงินที่ผิดกฎหมายบ่อยครั้ง การตรวจสอบความสัมพันธ์และธุรกรรมพบว่ายิมเลียกเป็นศูนย์กลางในการรับและกระจายเงินของเครือข่ายสแกมเมอร์ ส่วนเบนสมิธทำหน้าที่สนับสนุนในเชิงโครงสร้างธุรกิจและเส้นทางการเงิน ทั้งสองฝ่ายมีพื้นฐานความสัมพันธ์กับกลุ่มผู้มีอำนาจในกัมพูชาทำให้มีความสามารถในการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ จากหลักฐานทั้งหมดทำให้เชื่อได้ว่าโครงสร้างนี้เป็นเครือข่ายฟอกเงินข้ามชาติที่ประกอบไปด้วยบัญชีผู้กระทำความผิดก็คือบัญชีม้าแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชานักธุรกิจต่างชาติและกลุ่มทุนที่มีอิทธิพลในกัมพูชาโดยมียิมเลียกและเบนสมิธเป็นแกนกลางเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจและเส้นทางการเงินเข้าไว้ด้วยกัน นี่อันนี้ย้ำอีกทีนะคะเป็นข้อมูลจากทางตำรวจที่ส่งมาให้กับสื่อนะคะ ขณะที่นายกอนุทินค่ะคือพอหน่วยงานต่างๆแถลง จบปั๊บ สิ่งแรกที่ถูกถาม นักข่าวถามว่าก่อนหน้านี้คุณวรภัคธัญญาวงศ์อดีตรัฐมนตรีช่วยคลังที่ลาออกไปกับคุณธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกและรัฐมนตรีเกษตรก็ยอมรับว่ารู้จักทั้งเบนสมิธและยิมเลียก ท่านนายกจะดำเนินการยังไง ท่านนายกบอกว่าคือรู้จักมันรู้จักกันได้อยู่แล้วแต่ผมให้นโยบายชัดเจนว่าถ้าเชื่อมโยงถึงใครต้องดำเนินการแล้วก็พูดเหมือนเดิมยึดหลักปิดชื่อถือพฤติกรรมเราต้องดำเนินการถ้าเกี่ยวจริงไม่งั้นเราก็จะโดนข้อหาละเว้นและยิมเลียกเนี่ยเขาได้สัญชาติไทยจากการแต่งงานกับภรรยาคนไทยผมสั่งให้เพิกถอนสัญชาติไปแล้ว
คุณวรภัคกับคุณธรรมนัสซึ่งน่าจะ โอเคแหละเขายอมรับว่ารู้จักกันไม่แน่ท่านนายกจะมี ประเด็นที่จะชี้แจงยังไงครับ
เรื่องการรู้จักกันนี้ มันก็มีการรู้จักกัน ได้นะครับแต่ว่า นโยบายที่ผมได้มอบหมายทางผู้ปฏิบัติ นะครับได้ไปดำเนินการทั้งหมด ก็คือว่า ถ้ามันเชื่อมโยงไปถึงใคร ก็ต้องดำเนินการไปตาม กฎหมายตามหลักฐาน ตามการสอบสวนอย่างเคร่งครัด ไม่มีการละเว้นบุคคลคนนี้เป็นชื่อเสียงนี้อย่างนี้อย่างนี้ จะมีการ ละเว้นหรือว่า มีคำสั่งพิเศษใดๆไหม ผมก็บอกว่าถ้าง่ายที่สุด นะเวลาผมทำอะไร ก็คือ ไม่ต้องไปสนใจชื่อแต่ให้ดูที่พฤติกรรมนะครับอย่างพวกเราเวลาทำงานเนี่ย ให้ยึดหลักปิดชื่อถือพฤติกรรม นะครับแล้วก็ ถ้ามันออกมาเป็นใครก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายเพราะถ้าไม่ดำเนินการตามกฎหมายพวกเราก็จะโดนข้อหาละเว้นเสียเองนะครับ
แล้วก็ท่านนายกเนี่ยพูดกล่าวสรุปนะคะท่านบอกว่าหลายครั้งเราได้พิสูจน์แล้วว่าเราทำงานเราทำทุกวันทำโดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนและจะยังทำต่อไปจะมีปฏิบัติการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอยเขาบอกว่า catch me if you can เราก็ต้องตอบว่า I always catch you แปลเป็นไทยก็คือเขาบอกว่าจับให้ได้ถ้าแน่จริง เราก็ตอบว่าก็จับได้ตลอด
พวกเราไม่ก็ เห็นช้างตัวเท่ามดนะครับไม่มีความเกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น นะครับสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือกลัวประชาชนไม่เข้าใจว่าพวกเราไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้น ในหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เราทำงานครับทำทุกวัน แล้วก็ทำโดยที่ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนนะครับแล้วก็ยังจะทำต่อไปนะครับไม่ใช่แค่นี้มายึดทรัพย์เป็นหมื่นล้านแล้วก็บอกว่า เข้าเป้าแล้วใกล้ปีใหม่แล้วขอลาพักร้อนไปก่อนไม่มีนะครับเราก็จะดำเนินการขยายผลต่อไปจะบอกว่า catch me if you can ใช่ไหมครับ เราก็ต้องตอบว่า I can always catch you นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอความ เข้าใจจากพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าเราจะไม่มีวันหยุดปฏิบัติการ
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะนักข่าวถามว่าจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลหรือเปล่าท่านนายกบอกว่าเราก็มีนโยบายชัดเจนสนับสนุนทุกหน่วยงานให้ปราบแก๊งสแกมเมอร์อาชญากรข้ามชาติอาชญากรรมทางเทคโนโลยีถามต่อไปอีกว่าจะเป็นการกู้ภาพลักษณ์ให้รัฐบาลไหมคุณอนุทินบอกว่าไม่ได้กู้นะอันนี้เป็นงานที่ต้องทำทุกวันและมีประโยคเด็ด ไม่ว่ารัฐบาลไหนถ้าหัวหน้ารัฐบาลใส่ใจเราก็สามารถป้องกันจับกุมดำเนินคดีได้ทุกอย่าง
เป็นผลงานหรือไม่ ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่รัฐบาล มีนโยบายอย่างชัดเจนแล้วก็รัฐบาลชุดนี้ก็ให้การ สนับสนุน หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับให้เร่งไม่ได้กู้ภาพลักษณ์ครับเป็นงานที่ต้องทำทุกวันนะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็รัฐบาล หัวหน้ารัฐบาล ถ้าใส่ใจแล้วก็ เชิญ พวกผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนราชการที่มีหน้าที่ปราบปรามเรื่องพวกนี้โดยตรง มาแล้วก็ ยืนยันถึงเจตนารมณ์ ว่าต้องปราบ ต้องดำเนินการอย่าง
ขณะที่ทางบางจากค่ะส่งหนังสือชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์และสาธารณะนะคะใจความเนี่ยคล้ายกันอย่างฉบับที่ส่งต่อตลาดหลักทรัพย์นะคะก็บอกว่าบริษัทยังไม่ได้รับการติดต่อจากกลต.หรือปปง.เลยค่ะแต่ขอยืนยันถึงหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีความโปร่งใสในการดำเนินธุรกิจและตามข้อมูลที่ปิดสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นล่าสุด1 กันยายน 68 บริษัท Alpha Charter Energy จำกัดก็คือที่ถูกพาดพิงเนี่ยถือหุ้นในนามบริษัทนี้นะคะถือหุ้นในบริษัทที่ร้อยละ
ครับ
20.1 เป็นการซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ ทางบริษัทบางจากก็สอบถามข้อมูลไปยังผู้ถือหุ้นรายนี้แล้ว แล้วเขาก็ตอบกลับมาบริษัทก็ได้เปิดเผยข้อมูลไปแล้วนะคะแต่บริษัทไม่นิ่งนอนใจทางบอร์ดจัดตั้งคณะกรรมการชุดเฉพาะกิจมาแล้วก็จะมีมาตรการต่างๆออกมาหลังจากนี้ อีกฉบับหนึ่งส่งออกมาชี้แจงต่อสาธารณะก็ในทำนองเดียวกันคล้ายคลึงกันนะคะแต่ย้ำว่านี่เป็นมาตรการของราชการเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นรายนั้นคือบริษัทนั้น แต่แยกจากการดำเนินธุรกิจและการบริหารงานของบริษัทซึ่งยังคงเป็นไปตามปกติและมีเสถียรภาพอย่างเต็มที่ ส่วนทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.เองค่ะก็ออกหนังสือชี้แจงนะคะโดยรองเลขาธิการและโฆษกกลต.คุณอเนกอยู่ยืนค่ะบอกว่ากลต.เองก็ขยายผลนะคะส่งหนังสือสอบถามปปง.แล้วนะคะขอข้อมูลสำคัญจะนำมาใช้ประกอบการพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวออนไลน์ต่อกันกับน้องเฟิร์นสุชาดานะครับคุยข่าว3สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ